สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ Put your hands up Put your hands up นี่ใครคุ้นๆกับเพลงนี้บ้าง ตอนนี้นะฮะเรานั่งอยู่กับเจ้าของเพลงนี้ฮะพี่คุณนิชคุณสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับ ผมนิชคุณนะครับผม
นี่เป็นไงบ้างฮะ
อืม
meeting ที่ผ่านมา
ครับสนุกสนานครับก็ผ่านไปแล้ว ห้า ปีที่ผมจัด fan meeting ครั้งแรกที่เมืองไทยนะครับ ครั้งนี้ก็สนุกเหมือนเดิมครับผม
ครับใช้ชื่อว่า Happy คุณเยีย
ครับ เป็นปีมังกร ซึ่งผมก็เป็นคนเกิดปีมังกรด้วย แล้วก็เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็เป็น
อ่า
สองพันยี่สิบสี่ ก็เลย Happy คุณ
ฮะ
Year แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันตรงกับวันปีใหม่ด้วยเลย
อยากจะ กลับมารอบนี้มาฉลองปีใหม่ที่เมืองไทยกับครอบครัวด้วย
ครับ ครับ จะไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นก็อาจจะแค่ฉลองปีใหม่ที่กับที่บ้าน
ครับ
ที่อยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ซึ่งปัจจุบันครับคุณผู้ชมขออนุญาตฮะตอนนี้คือเป็นคุณลุงเต็มตัวนะฮะพี่คุณ
ครับผม อ๋ออ๋อใช่ครับ ถ้าในด้านนั้นคือใช่ครับ เป็นคุณลุงเต็มตัว
คือแฟนคลับก็เรียกคุณลุงแล้ว
ใช่ครับผม
แต่จริงๆแล้วเราตอนนี้คือเป็นลุงจริงๆแล้ว
ก็เป็นลุงจริงๆใช่เป็นลุงจริงๆ เราก็จะมีเหมือนกับ chat room group chat น้องชลีนจะชอบ เขาจะเอาพวกคลิปพวกรูปของน้องมาลงให้พวกเราได้ดูกันเลยดูไปก็ยิ้มไปเพลินไปอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
น้องน่ารักมาก
เป็นคุณลุงสายเปย์ไหมครับพี่
ก็มีบ้างนะ
อ่าไม่ได้
นิดหน่อยฮะ แต่โชคดีที่แบบไม่ได้เจอกันบ่อย ถ้าเจอกันบ่อยนี่คงจะนิดมากๆพอสมควรใช่ครับ
หมดไปเยอะกว่านี้
บอกชลีนให้เปิดบัญชีของน้องไว้
ฮะ
ก็ใส่เงินเข้าไปเรื่อยๆ
อุ้ย
แทนที่จะซื้อของให้เพราะว่าซื้อของเด็กให้เขาโตอีกสักหกเดือนก็ใช้ไม่ได้แล้วเสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับให้เป็นเงินดีกว่า
ใช่ใช่ ฮะ
ส่วนใหญ่
เป็นคุณลุงที่วางแผนอนาคตไว้ให้หลานวันนี้ก็เลยอยากจะให้มาร่วมเล่นเกมกันหน่อย
ได้ครับ
เกมแบบว่าถามปุ๊บตอบปั๊บ
ถามปั๊บตอบปุ๊บปุ๊บได้ครับ
เรามีคำถามแล้วกัน หนึ่งพัน คำถามนี้
ได้ครับผม
<laughs> พร้อมแล้วคำถามแรกนะฮะตรงไหนที่มองแล้วว่าคิดว่าตัวเองหล่อที่สุดฮะ
ตาครับ
ถ้าต้องเลือกระหว่างต๊อกโบกีกับกะเพราไก่
กะเพราไก่ครับ
รสจืดกับรสจัด
จัดครับ
วิชอบ
ผมชอบกินเผ็ดมาก
อ๋อเหรอฮะ
ไม่ไม่ค่อยชอบอาหารรสจืดเท่าไหร่ครับ
อ่า
ใช่ชอบชอบเผ็ดเป็นคนเปรี้ยวครับ
<laughs> เป็นคนเปรี้ยวแซ่บ
แซ่บ
รสจัด <laughs> ต่อไปนะฮะ
อ่าครับผม
ของใช้ที่ขาดไม่ได้
หูฟัง
คำฮิตติดปากที่พูดบ่อยที่สุด
ไม่ทราบครับ
อันนี้ตอบว่าไม่ทราบครับหรือว่าพูดพูดบ่อยทำไม
พูดบ่อยครับ
อ๋อพูดบ่อย
คือผมเป็นคนคิดว่าถ้าแบบถ้าไม่รู้ก็คือแบบ
ถ้าไม่รู้จริงๆ
ก็บอกก็บอกไปว่าไม่ทราบใช่
บอกตรงๆ แต่ว่าคำฮิตติดปากในประเทศไทยตอนนี้พี่คุณรู้ไหมคำอะไร ฉ่ำ <laughs> ฉ่ำ
วัยรุ่นไทยนี่คือผลิตคำใหม่ๆมาฉ่ำฉ่ำแปลว่าดีใช่ไหมฮะ
ฉ่ำ ฉ่ำคือแปลว่าดีอย่างเช่นแบบหล่อฉ่ำ
ก่อนหน้านี้คือคำว่าอะไรนะฮะ ปังเออปัง
ปังมากฉ่ำ
ผมรู้จักถึงปัง
แล้วก็อีกหนึ่งประโยคนึงที่แบบในโซเชียลตอนนี้แบบชอบทำกันมากคือผู้ชายคนนี้เป็นของคุณนะที่คุณลองอ่านขออนุญาตผู้ชายคนนี้เป็นของ
ผู้ชายคนนี้เป็นของคุณนะ
อ่า สนั่นโซเชียลแน่นอนจ้ะ ต่อนะครับพี่คุณนะครับ
ครับผม
วิงคึกับแอคโย
อ่า วิงคือก็ได้ครับ
วิงคึ
อืม
คือในโซเชียลเนี่ยจะเห็นแบบท่าวิงคึวิ่งวิ่งวิ่งของคุณเยอะมาก
ช่วงที่ผมไปเกาหลีแรกๆผมพูดภาษาไม่ค่อยได้
อ่า
ซึ่งผมไปออกรายการเขาเยอะคุณคังโอดองเขาจะชอบสั่งให้ผมมองกล้องแล้วก็วิ้ง
ครับ ครับ
ขยิบตาอย่างเงี้ยครับจนมันกลายเป็นว่าไม่ว่าจะไปรายการไหนเขาก็จะสั่งให้ผมวิ้งเพราะว่าผมพูดไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยครับ
ฮะ ฮะ แล้วบอกตรงว่ากลายเป็นแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ผู้ชายคนนี้ เป็นของคุณ
นี่ โอ้โหคุณฮะอยากจะบวชให้เลยฮะวันนี้ น้ำตกกับส้มตำ
โอ้ชอบโอ้ เลือกยากมากอ่ะ
สองอย่างนี้เลือกยากเลย
อ๋อแต่ <laughs> น้ำตกดีกว่าเพราะมันมีเนื้อ
โอเคเลือกเป็นน้ำตกนะฮะ
น้ำตกน้ำตก
ของขวัญประทับใจจากฮอสเทส
การบริจาคให้กับมูลนิธิต่างๆของแฟนคลับผมมาก
ครับ
เพราะว่ามีปีหนึ่งที่ผมบอกว่าอยากให้เป็นของขวัญเลยบริจาคให้กับมูลนิธิให้กับคนที่ต้องการดีกว่าโปรเจกต์เล็กๆที่เขาชอบทำกับแม่ก็เป็นอะไรที่ประทับใจมาก
อ่ะไปต่อครับภาษาเกาหลีคำแรกที่พูดได้
안녕하세요
อันนี้ไปเกาหลีคือคำนี้ต้องพูดได้ก่อนเลย
ใช่ครับ
คำต่อไปพี่คุณถ้าถ้าเกิดไม่ใช่คำนี้
น่าจะเป็นคำว่าจูเซโย จูเซโยคือขอ
ครับ
물 주세요ก็แบบขอน้ำหน่อยครับ
ครับ
돈 주세요ขอเงินหน่อยครับอะไรมันเป็นคำที่ใช้ได้ทุกวันอะไร
ฮะถ้าถ้าจูเซโยแฟนคลับจูเซโยเรื่องอะไรดีฮะพี่คุณ
사랑해 주세요
อุ้ย เขารักเหรอฮะ
ใช่
ไปต่อฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับผม
ร้องเพลงกับการแสดง
ร้องเพลง
แก้มซ้ายหรือแก้มขวาแก้มไหนนิ่มกว่ากัน
น่าจะแก้มซ้ายเพราะว่าชอบเคี้ยว
มีเหตุผลฮะ
ฝั่งขวาถ้าเคี้ยวฝั่งขวาแสดงว่ากล้ามเนื้อฝั่งขวาก็จะแข็งแรงกว่า
แข่งอ่า
แก้มผมว่าแก้มซ้ายน่าจะ
ฮะทุกอย่างดูเป็นวิทยาศาสตร์ได้หมดเลยนะฮะ ในฐานะนักแสดงมีบทแบบไหนที่อยากเล่นอีก
ตัวร้ายเต็มตัวเลย
ร้ายสุดขีด
มันคือแบบอยากลองอะไรใหม่บทใหม่ๆที่ดูแล้วไม่ใช่นิชคุณนะมันคือมันเหมือนแบบเป็นการพิสูจน์ตัวเองว่าทำได้หรือเปล่า
ครับ สายตาร้ายๆของคุณนิชคุณนะ ขอขอดูสายตาร้ายๆหน่อยได้ไหมฮะ
ไม่น่าพูดเลย ไม่น่าพูดเลยได้ครับ
ห้าสี่สามสอง อ
ว้าว
ื ม กองแตกเพลง ฮะ ร้ายแบบกิกสุวัจนี
ที่เขาชอบทำปากอย่างนี้มั้ยครับ
ใช่โอ้ยปากคว่ำ
ใช่ไหมฮะใช่ไหม
อันนี้เล่นตัวร้ายได้ในเมืองไทยจะต้องปากคว่ำให้ได้
มักความตาโต ใช่ไหม
ได้แล้วฮะพิสูจน์ผ่านแล้วครับรับบทร้ายได้เลยฮะช่อง Ch7HD พร้อมนำเสนอบทให้ได้เลยนะฮะ โอเคต่อครับให้พูดหนึ่งคำกับแฟนคลับจะพูดว่า
ขอบคุณครับ
ให้พูดหนึ่งคำกับ เจ วาย พี จะพูดว่า
ขอบคุณครับ
ให้พูดหนึ่งคำกับกวางกิจะพูดว่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเรียบร้อยโอเคจบไปแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ถามถึง plan ในอนาคตกันบ้าง
ตอนนี้คือมีโปรเจกต์คุยกันอยู่สัก
ครับ
สองสาม โปรเจกต์นะครับ อยากจะทำอะไรลองทำอะไรใหม่ๆที่แฟนคลับไม่เคยเห็นมาก่อน
อ่า
มันเหมือนกับเราอยู่ในวงการมา สิบหก สิบเจ็ด ปีแล้วมันเราก็เหมือนกับอะไรทำมาแล้วทุกๆอย่างนะครับก็เลยอยากจะหาอะไรที่มันแบบมันฉีกแนวมานิดนึงว่าแบบเฮ้ยคุณนิชคุณทำอย่างนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ครับ พี่คุณบอกว่าอยู่ในวงการมา สิบหก สิบเจ็ด ปีนะฮะ
ครับผม
พี่คุณเป็นแวมไพร์ไหมฮะขออนุญาตถามจริงๆ
โอ้โห
<laughs> ทำไมยังเหมือนเดิมและหล่อขึ้นหล่อขึ้น
ขอบคุณ
ดูแลตัวเองดีมาก
คือดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะเข้าฟิตเนสแล้วก็เหมือนกับไม่พยายามกินหลังสองทุ่ม
อันนี้คนนัดกินหมูกระทะตอนสามทุ่มฮะพี่คุณฮะแค่นี้ <laughs> ฝากอะไรถึงแฟนๆช่อง Ch7HD หน่อยฮะพี่คุณฮะ
อ่าก็ก่อนอื่นเลยนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับอ่าก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็รวยๆนะครับแล้วก็หวังว่าปีนี้ไม่ว่าจะคิดไม่ว่าจะอยากทำอะไรขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะฮะขอให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ นี่ฮะนี่คือของขวัญปีใหม่อีกหนึ่งชิ้นนะฮะที่ช่อง Ch7HD ของเราอยากมอบให้กับแฟนๆนะฮะคือการได้พูดคุยแบบ Exclusive กับพี่คุณวันนี้นะฮะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้เกียรตินะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้อนรับแก้ม ญาณิศาด้วยนะฮะตอนนี้อยู่ที่กองละครเรื่อง
เย้ ไฟน้ำค้างค่ะ
สงสัยเธอสะกดใจฉัน
ไม่ใช่ วันนี้เรามาบุกกองละครไฟน้ำค้าง
ใช่แต่รู้ไหมว่าเรามายืนตรงนี้เพื่อที่จะให้เห็นเบื้องหลังของการถ่ายทำรุบตรงนี้แต่ทันทีที่เราขึ้นมาถึงตรงนี้ปุ๊บ
อ่ะ เขาไปกันหมดแล้วเหลือแต่กล้องค่ะ คุณผู้ชม
พักแล้วจ้าเขาไปพักกันข้างในแล้วจ้าอ่ะเพราะฉะนั้นเธอช่วยพาดูหน่อยได้ไหม
ได้คือวันนี้ต้องบอกว่าเป็นสถานที่แบบว่ากว้างใหญ่มากเพราะว่าอันเนี้ยเราก็คือสนามบิน
เออ อืม อ่าไปถ่ายเป็นมุมสนามบินนะฮะแต่จริงแล้วถ่ายถ่ายที่
ค่ะ มหาวิทยาลัยค่ะ
นอกจากที่ทำในสนามบินแล้วเซตเป็นอะไรอีก
เสร็จเป็นเอ่อโรงพยาบาลแล้วก็ศาล
สี่ location สี่สถานที่แต่เราเซตให้อยู่ในที่เดียวที่นี่ได้
ใช่
จับตาดูให้ดีนะฮะคุณจับผิดไม่ได้แน่นอน <laughs> วันนี้มีมีชาวต่างชาติมาด้วย
ตาดูจับตาดูอะค่ะ อ่า มีค่ะแต่คุณต้อง speak English แล้วแหละวันเนี้ย
อุ้ยสบาย อย่างสีเหลือง
Yellow
มี
ยีโต้
ได้ได้ได้อ่ะพาไปดูหน่อยได้ไหม
ไปไปดูเลย
ไม่ดูฝรั่งฮะ
อ้าวอ้าวเดี๋ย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 ว
อ่ะอย่างที่บอกว่าวันนี้คือมีฝรั่งชาวต่างชาติมาเข้าฉากเยอะเพราะจะได้ดูมันเป็นสนามบินใช่ไหม
ค่ะอ่า ค่ะ ใช่
ซึ่งได้ยินข้างหลังตอนนี้คือ
ข้างหลังกำลัง sniff fish fish อยู่
พาไปดูหน่อยไปดูไปดูดูซิ
ไปดูไปดูกัน
อุ๊ย
โอ้เขาไอจี
ไหน
My Instagram
ด้วย
โปรโมทไอจีตัวเองเลยเหรอ
ไอ ไอจีคิม You speak ที วี Thailand
Say hello
อ่ะอันนี้ from from Russian
อ่
yeah
โอ
า
้
อ๋อ cool yeah you cool you
แก้มทำไงดี
ไปต่อไม่ถูกเลยค่ะ
อยู่
อุ้ยแต่นี่คือต้องมีแบบชาวต่างชาติเข้ามา
ใช่
ร่วมงานกับเราด้วยในเรื่องนี้
โอ้ธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าเราแบบนักธุรกิจใหญ่โต
ฮะ
ครับ yeah
ใช่โอเค
nice to meet you yeah
เขาชื่ออะไรถามชื่อหรือยังอันดับแรก
อ๋ออย่างเราคุยกันแบบฝรั่งไม่ต้องรู้ถามชื่อ what what
อ๋อไม่ต้อง
Where is your name?
where is uh, what what's your name
This Smith and you
А, Катерина.
อ่า
Katarina อาจารย์อ๋อ I know
ชื่อ
Catalina English
แคทริน่า
Katarina
Катерина.
Oh wow beautiful name
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ <laughs> My name is Haswi
That's sweet.
Haswi yeah yeah Haswi Nice thank you nice to meet you too
มันเอาชื่อเข้มมาบอก
ก็ไอจีผมเอาหาจะเบีย
ทำไมแม่ก็ตามเราล่ะ
ฮะทำไมผมเขิน
อ๋อเหรอ
ผมหล่อเกินไป ผมหล่อไหมครับพี่
Is he handsome?
หล่อ โอเค handsome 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 boy
It's your son?
yeah son my
I thought he
in in Denmark
not
เรียก
but he looks same same like him.
อ๋อ
เขาบอกว่าหน้าเหมือนไบร์ทมากกว่าอ๋อ
He's joking, joking.
อ่าฮะ
อ่ะไม่เป็นพิธีกรโชว์เก่งละออกทีวีแบบอยากพูดภาษาอังกฤษเป็น
เหมือนเหมือนนี้มากกว่าอีก
ช่องเจ็ดจะได้เห็นว่าเออเราพูดอังกฤษเป็นนะเนี่ยดูละโอเค thank you thank you ไอไม่รบกวนแล้ว ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สบายสบาย relaxing
บาย นี่บรรยากาศเบื้องหลังเขาเป็นอย่างนี้เหรอ
อืมก็ขำทั้งวันแหละ ไม่หนูตื่นมาก็มามาขำ
อืม
พอว่างๆก็ไปนอน
อ่า
อ่าวันๆก็คือประมาณนี้
ฝั่งนู้นเขาจะเต้นกันฝั่งนู้นอ่า
อะไรอ่ะ อ้าว
เห็นไหมเขาดูท่ากันแล้ว
ต่างคนต่างก็หามุมตัวเอง
ใช่ถ้ามุกดาอยากเต้นมุกดาก็จะไปทางนู้น
อ่า
ถ่ายกับพี่บอสนี่ประมาณยี่สิบกว่าเทคนะ
<laughs> เหรอ
จริงมุกดาเต้นวันนั้นแบบโอ้โห เหงื่อออกตาย แต่สวยมากเต้นสวย
อ่า
แบบท่าแบบ ไม่นี่เห็นอยู่
ฮะ
มันก็จะเป็นสองกลุ่มพี่บอสก็เขาจะเป็นเป็นคนที่แบบมี energy ค่อนข้างผมว่าผมเยอะแล้วนะแต่พอมาเจอพี่บอสแบบ
โอ้โหอันนี้ยอมรับจริง
อันนี้แบบคือที่สุดจนผมแบบว่าพอเหอะพักบ้างเหอะจากปกติคนจะบอกผมว่าให้ผมพัก
เออ
อันนี้ผมต้องยอมแล้วแบบ พี่บอส
<laughs>
ผมไม่ไหว
เรื่องจริงเหรอ
จริง ต้องแบบพี่บอล ขอพัก
จากมีคนขอผมผมก็ขออ่ะ
นี่ตั้งแต่มายังไม่เคยเห็นเขาหลับเลยอ่ะเขาเคยหลับไหม
เขาไม่เคยหลับเขาจะเต้นอยู่แบบเนี้ย
หรอ
เข้าฉากก็เต้น
ได้ทั้งวัน
ก็สนุกสนานดีครับกองนี้
ครับ
อันนี้ก็นั่งแอคอย่างเดียวรอ
ใช่ใช่ฉันกำลังจะไปละกำลังจะ
ไม่ใช่หมายถึงเออก็มันก็ขยันพูด ปล่อยเขาพูดไปไงเดี๋ยวมันจะตีกันไง
เออทำทรงอ่ะอันนี้ทำทรง
อ่าอ่า
speak English ก็ speak ได้แต่ act ไง act ทำหล่อเงี้ย
จริง
ใช่ก็ให้น้องเฉิดฉายไป
เออมันก็จริง
เออ
จะได้แบบโอเค where is your name?
มุกนี้แบบโอ้โหไบร์ทอายเขา
ในในฉากที่เรามาวันนี้นะฮะก็คือเป็นฉากที่อยู่สนามบินและชาวต่างชาติเยอะ
Yeah.
ฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อให้ชาวต่างชาติได้ดูด้วยในรายการเราแล้วก็ละครเรื่องนี้ จะต้องฝากเป็นภาษาอังกฤษ
ทำไมต้องเป็นผมด้วย
อ้าวเราจะเริ่มจาก Lady First
Okay, lady first.
Yeah.
Okay, guys, there's a lot more fun in ไฟน้ำค้าง and I hope you guys watch it. Thank you.
โอเค thank you แกม เห็นไหม
จริงๆกับผมได้เลยฮะ
ใครบอกให้ไปเริ่มที่แก้ม
พี่เบนเขาสบายเขาโห
Lady and gentlemen,
โอ้แม่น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 
please
พี่
watching
ไม่ใช่ไม่ใช่
our series
อาชีพ
ไฟน้ำค้าง
ใช่ครับ
Thank you.
Yeah and next <laughs>
ซีรีส์ไฟน้ำค้าง Have feel happy all time yeah.
เห็นไหมภาษาอังกฤษไม่เป็นไรไม่มีผิดไม่มีถูกเราต้องกล้าพูด
ใช่ อ่าไป
นะพูดฝากเป็นภาษาอังกฤษ
Okay.
อ่า
Speak English that
Yeah
the rest.
What What next
เวลาอะไรกดดันเนี่ยจะไม่ค่อยได้
โอเค thank you
อ่ะ มาถึงยูโรยศวรรธน์เราต่างก็รู้ว่าเขาก็คือดีกรีการศึกษาก็ไม่ธรรมดานะฮะและยังได้เป็นพระเอกแถวหน้าของประเทศไทยนะฮะและประสบการณ์ในวงการบันเทิงก็ไม่น้อยหน้าใคร ขึ้นเวทีมาหลากหลายเวทีในวงการของเรานะฮะวันนี้เขาจะฝากให้ผู้ชมติดตามเป็นภาษาอังกฤษนะฮะที่นี่ที่แรก
Thank you I love you ไฟน้ำค้าง Thank you thank you
Thank you
thank you
แค่นี้
ก็ฝากกันไปหมดแล้ว ฝากกันไปหมดแล้ว See you
Thank you อย่าลืมดูเรื่องนี้
Yeah ก็อยากติดตามเนี่ยเป็นละครที่สนุกมาก
จ้า
สนุกมากแล้วก็อยากให้แฟนๆเนี่ยอิ่มอิ่ม
อ่ะ
อิ่มอกอิ่มใจ
ไปทางโอเคจ้านะจ้าอ๋อมาอยู่นานแล้วจ้าอันนี้มาอยู่นานแล้ว
อยู่ไทยนานแล้ว
ตอนนี้กวางอยู่ที่กองละครเรื่องเล่ห์มยุรานะฮะแต่ว่าทำไมมาเจอหลักฐานเด็ดนี่อยู่ในโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะฮะเป็นคลิปผู้ชายออกกำลังกายนะนี่พระเอกของเราเมฆกับบูมนะฮะแล้วที่เซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นนะฮะโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของผู้สื่อข่าวบันเทิงของเรานี่กำลังแบบว่างุ้งงิงปุ้งปิ้งกุ้งกิ้งกับนักแสดงชายไม่หยุดนะฮะคุณเบสเตอร์นะฮะเดี๋ยวนะเขาคิดว่าตัวเองเป็นแอนนากลึกหรือเปล่าฮะ สวัสดีครับ สวัสดีฮะ
เอ้า
เอาสวัสดีครับไม่รู้เลยว่าเรามาเจอกัน
นี่ไหนดู
อ้าวกดไปแล้ว
โทษนะ เมฆ
นี่โทษนะฮะ เปิดให้ดูเองฮะ
เขาอยากมาดู
อ๋อ
นี่
ครับ
อยู่ในเครื่องคุณไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติฮะ
อ่ะฮะ ทำไมครับ
ทำไมไปอยู่ในเครื่องผู้สื่อข่าวของเราได้ฮะ
นี่เครื่องใครครับ
นี่
เอ้าคุณเป็นคนอย่างนี้เหรอเอ้า เนี่ย
ทำไม
ของฉันเหรอ
เนี่ยเป็นคลิปผมยังพอว่าแต่ว่านักแสดงใหม่ๆที่เข้ามาแล้วไม่รู้อีหนุ่ยเน่อะเออพวกน้องๆอ่ะ
ก็ถ่ายไว้หมดเลยเหรอ
มีมีเก็บไว้เต็มเลย
ไม่ มันเป็นการทำงานว่าถ้าไม่เก็บมาคุณผู้ชมจะดูอะไรฉากแบบเนี้ย
อ่า
เขาจะบอกว่าแบบ
อ่าอ่า
คุณผู้ชมจะดูอะไร
น้องๆใหม่ๆที่เขาจะหลอกมาเขาจะบอกว่ามีฉากถอดเสื้อ่ส่งให้พี่นะ
ใช
อ่
อ่าไม่
ซึ่งฉากเนี้ย
า
ได้ส่งให้พี่กวาง
ฮะ เก็บไว้ตลอดเลยเหรอ
ครับ
ซึ่งฉากเนี้ยใครเป็นคนขายรู้ไหมนักแสดงขายเองว่า มาเก็บฉากนี้หน่อยถอดเสื้อถอดเสื้อ
มันมีประเด็นคืออันนี้ผมต้องฝากทีมงานถ่ายให้เลยเพราะว่าพี่เบสอยากได้ฟุตเพราะว่าวันนั้นพี่เบสมาไม่ทัน
อ่า ครับอ้าว
อันนี้ประเด็นใหญ่ประเด็นใหญ่กว่าเก็บคลิปไว้อีกอ่ะ
ประเด็นใหญ่กว่าคลิปอีก
ก็คือมาผู้สื่อข่าว
มาไม่ทัน
ผู้สื่อข่าวมาทำงานไม่ทัน
มาทำงานไม่ทัน
ไม่ก็คืออันนี้เป็นซีนที่
Exclusive
อ่า
อ่า เป็นซีนเด็ดยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
อืม มาไม่ทันไง ก็บอกว่ามาไม่ทัน
ไม่ก็ก็ดูจากในคลิปแล้วไง
อ่ะดูดูจากภาพภาพภาพเล่าเรื่อง
ไม่คือจะบอกว่า คือจะบอกว่าซีนเนี้ยมันเป็นซีนที่พระเอกสองคนอ่ะเขามาแบบว่าสู้กันในฟิตเนสแบบว่าออก
ครับ
อ่า
กำลังกายข่มกันใช่ไหม
อ่า
ใช่อธิบายต่างอยู่ด้วย
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันเป็นซีนที่แบบเราต้องข่มกันขิงกันด้วยหุ่น
เออ เออ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งผมบอกเลยว่าพี่บูมทำการบ้านหนักมากพี่บูมเขาแบบอัดมาโหดกว่าผมมาก
อ่า
เพื่อฉากนี้นะ
เพื่อฉากนี้เลยถ้าไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวให้พี่บูมเปิดให้ดูตอนนี้เลยเ
อืม
อ่าได้สิได้ไปอยู่ไหน
อาไหม เราสามารถ handheld ไปได้เลย
ไม่แล้วของเรายังอยู่ไหมตอนนี้
อันนั้นสองเดือนที่แล้วอันที่ดูเมื่อกี้เดือนที่แล้วอันนี้ปัจจุบัน
อ่า
ทำไมได้จับอ่ะ
อ่า
อ่า ถือว่าของยังอยู่ของยังอยู่
อืมของ
อ๋ออันนี้เช็คของเฉยๆใช่
เช็คของยังอยู่ ของยังอยู่
เดี๋ยวไปเช็คอย่าลืมเช็คของพี่บูมด้วย
อ่ะเดี๋ยวส่งไปเดี๋ยวส่งไป
ผู้ชม โทษนะ
ถ้าที่ดูเมื่อกี้ไม่มีรูปผู้หญิงเลยนะครับ
เรามาเรามาทันตลอด
หรอ
เราเก็บเราเก็บตลอด
เราเปิดไหมเราเข้าสู่ช่วงเปิดมือถือดูรูปนักข่าว
ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวเช็คของเมฆเสร็จแล้วเราพาไปเช็คของบูมกันก่อน
ได้
นะแต่เขาไว้หรือเปล่า
ไม่เป็นไร
อ๋ออุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่รู้เรื่องเลยโอเคเขารู้ตัวแล้วเราไปทางอื่นเนาะเราไปสัมภาษณ์คน
ไม่ คุณดูดิเขานอนราบนะแต่มีบางอย่างแบบนูนขึ้นมา
ทำไมครับ อ่าฮะ อ่า
จมูกจมูกคุณโด่งมากเลย
อ๋อ
นี่ โอ้โห
เสียงเป็นไรครับ
ตาแดงมากแล้วฉันอยากให้ได้พักผ่อน
เขาทำงานหนัก
นั่งก่อน
ไม่
สิบสี่วันที่ผ่านมาเขาทำงานทุกวันเลยเขาไม่ได้พักเลยสักวัน
กำลังนอน
ใส่เสื้อคู่อีกแล้วว่ะดูดิใส่เสื้อคู่อีกแล้วอ่ะ
กำลัง
เนี่ยกระจุบนะแต่วันนี้ไม่สบาย ต้องนั่งห่างๆไว้ก่อนเดี๋ยวติด
นี่
เมื่อกี้เป็นการแกล้งนอนเหมือนไหม
เมื่อกี้
ครับผมเหมือนมากตาแดงเหมือนมากเลยพี่แกแดงก่ำเลย
ซ้อม
อ๋อซ้อมนอน
หรอ
ใช่
ไปเจอหลักฐานเด็ด
ครับ
ในมือถือผู้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
จากลูก
เอาเบนเข้าไปเลยเบน
วันนี้เอามาให้ดูหน่อย
นั่งเมาเลย
ซีนนี้คืออะไร
แต่ถ้าเรื่องแบบว่าเรื่องผู้ชายถอดเสื้อนี่ต้องให้เขาสองคน
ใช่
หลักฐานเด็ดคุณผู้ชมว้าวแน่นอน
ดีว่ะดี
นี่ สัมภาษณ์มาไม่รู้กี่เทปแล้วไม่พูดถึงเรื่องถอดเสื้อออกกำลังกายอะไรอย่างนี้เลยเรื่องนี้ที่คนจะดูคือเรื่องแบบนี้
เนี่ย
อ่ะแล้วมาน่าดูไหมอ่ะ
ได้สิ
มันมีฉากต้องออกกำลังกายบัฟการแข่งกันคือเหมือนเขามาหึงเรา
อ่า
เขามาหึง
ที่เราไปยุ่งกับคนอื่นนะนะ
ไม่ใช่ ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งมายุ่งกับเราแล้วเขาหึง
ใช่เราก็เลยหึงเขา
หึงผู้หญิงคนนั้น
อ่า
หึงราเมศ
โดยที่หารู้ไม่ว่าเราเนี่ย ไม่ได้คิดอะไรกับผู้หญิงคนนั้นเลย
อ่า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 
ที่จริงแล้ว
แต่ว่าด้วยความผู้ชายมันบัฟกันแล้วแบบ
อืมอืม
สมมติเล่นเวทยกยี่สิบไม่ได้ฉันก็ต้องสามสิบ
อ่า
พอเห็นนี่สามสิบ
เราก็ต้องสี่สิบ
เราก็ต้องสี่สิบ
ใช่
อ่า
ไปเรื่อยๆจริงๆแล้วมันมีมันมีอันหนึ่งสุดท้ายเลยท่าอะไรสควอตเหรอหรือว่าอะไรนะไม่ใช่ไม่ใช่
พอไปห้าสิบปุ๊บเป็นไง ใช่ มันมันที่จะยกอันเนี้ยแขนอะแขนอะ
อ๋อเออเอาเอาอันนี้ก่อนดัมเบล
อ่า
ดัมเบล
ใช่เล่นเล่นเล่นหน้าแขน
ขิงกันไปขิงกันมา
คือจริงๆอ่ะมันจบที่สามสิบกิโลแล้วแหละ
อืม
อ่า
แต่นี่ไม่ยอมเลิกไปหยิบสามห้ามา
เล่นต่อไง
ผมก็ข้ามมาเลยหยิบสี่ห้ากะลูกสุดท้ายมันโดนแน่มันห้าสิบ
เป็นไงขึ้นสี่
บูไหม ไม่หยุดใช่ไหม พี่ ไม่ขึ้น วาง ขายหน้าไปทีนึง
เป็นยังไงครับมันเป็นยังไงอาการเมื่อกี้มันเป็นยังไง
อยู่ดีก็มาบัฟไหวเล่นหนักกว่าตัวเองบ้าใครจะไปเล่นไหว
ผมทำตามบทใช่ไหมพี่หนึ่ง
ทำตามบทถูกต้องครับ
เออคือแผ่นสุดท้าย
น้องมันบอกแล้วว่ามันยังไม่ไหวเลย ผมอะไรไปไหวอ่ะ
มียิ่งกว่านั้นอีกหน้าขายหน้ากว่านั้นอีกเล่นเล่นท่าท่าหลัง
ไหลไหลไหลหลังหลังอ่าหลังหลัง
หลัง หลังท่าท่าท่าเขาเรียกท่าอะไรนะ
อ่ะ
ไม่ใช่สควอตเหรอไม่ใช่เหรอ
อ่า
อ๋ออ่ะสควอตใช่ใช่ใช่เล่นเด้งขานะไม่ใช่หลัง
ใช่ต้อง มันจะเป็นเอ่อ machine เป็นบาร์อย่างนี้
อ่าธรรมดา
อ่าอ่า
ครับผมแล้วก็ลงวืบ
อ่ะ
อ่า
แล้วก็ขึ้นเหมือนเดิมตอนซ้อมเนี่ยก็ยี่สิบเพิ่มข้างละห้าโลห้าโลเล่นไปเล่นมาเสร็จแล้วพอเล่นไปเรื่อยๆไม่เลิกไม่เลิกใช่ไหมไปผมหยิบก้อนใหญ่สุดเลยแล้วผมก็ไปใส่ซ้ายใส่ขวา
อืมอืม เออไม่
เหมือนเอาคืนอ่ะ
กะว่าผมจะเล่นให้ได้พอผมเล่นเสร็จเมฆโดนแน่นอน
ฮะ
เราเล่นหนักสุดเลยกะว่าเดี๋ยวเมฆต้องเล่น
อ่า
พอเล่นเสร็จ
ปุ๊บ
แจ็คพอตปุ๊บพี่หนึ่งบอกว่า
ให้ไป save
บูมบูมให้เล่นทำเป็นเหมือนว่าเล่นไม่ไหว
อ่า
ซึ่งเราจริงๆอะเราไหว
อ่า
แต่พอเราเล่นไปมันก็เริ่มหนักแล้วหนักหนักพอพี่หนึ่งบอกว่าผู้กำกับ
อืม
บูมบูมทำเหมือนว่าจะยกไม่ขึ้น
อืม
แล้วก็เรียกให้เมฆอะมาช่วย save
อืม
ผมก็โอเคลงไปปุ๊บ เอ้ยเอ้ย ตอนช่วยพี่หน่อยตอน
อืม
เมฆเขาวิ่งเข้ามาด้วยความหวังดีเลยไปอยู่ฝั่งนี้
ฮะ
save ฝั่งเดียว
save เรายกขึ้นปุ๊บคานเอียงปั๊บ พอคานมันเอียงปุ๊บมันก็บิดเก็บไม่ได้อะเข้าใจป่ะมันจริงๆมันต้องอยู่ตรงๆแล้วมันถึงจะม้วนเก็บได้ปุ๊บมันจะมีเขี้ยวล็อกมันปุ๊บแต่พอมันเอียง
อ่าอ่า
แต่พี่ไหวไงแต่พี่ไหวไงกับ
ไม่ไหวตอนนั้นไม่ไหวพอมันเอียงปุ๊บมันก็ล็อกไม่ได้ผมว่าเมฆ ผมว่าเมฆแล้วเมฆเมฆเร็วพี่ไม่ไหวมันเอียงอยู่อย่างเงี้ย
ไม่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 ก่อนแล้วนะท่านไม่
จนแบบ ไม่ก่อนแล้วกลัวตายตอนนั้นอะสุดท้ายมาช่วยล็อกไว้ได้ผมก็เลยรอดชีวิตมันได้สัมภาษณ์จนถึงตอนนี้ครับผม
อ่า
ครับผม
ปรบมือให้กับฉากนี้หน่อยฮะ
แอบแซวแอบแซวแอบแซวนิดนึงดิ
ยังไง
ในฉากตอนแรกอ่ะแบบว่าเป็น feel ผู้ชายมันต้องมาบัฟกันใช่ไหมแต่ทำไมมันดูคิมิโนโตะขนาดนั้นน่ะ
อ๋อเหรอ
แบบ
หรอ
มีมี
มันดูสาวเนาะเมื่อกี้ที่ดูในคลิปอะ
มี ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
บ้า
ใครเอ่ย
จริงๆก็ตั้งใจให้ดูแมนๆนะไม่แมนเหรอ มันดูแบบว่าใช่
มันดูคิมิโนโตะผู้ชายแบบถอดเสื้อออกกำลังกายกันอ่ะ
วันนี้สนุกสนานนะฮะอันนี้เบื้องหลังยังสนุกขนาดนี้เลยแล้วก็ที่สำคัญคือฝากสองคนนี้ด้วยกับซีนที่ถอดเสื้อที่เขาทุ่มเทฝากคู่นี้ด้วย
ครับฝากคู่ของพวกเราด้วยนะครับ ฝากคู่ของเราด้วยครับ
เอออ่ะ
เมธก่อน
คือไม่ก่อน
ก็เมธกรหรือกรเมธดิ
ไม่
ได้หมดเลยมันมันแล้วแต่ว่าบางทีใครเข้าหากันก่อนใช่
อุ้ย รู้ปะเนี่ย
ฮะ
โอเค
อะไรนะ
ดูแล้วเนาะ
ก่อนก่อนเนตา โอเควันนี้ขอบคุณทั้งสองคนนะ
อ้าว
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสุดยอดสาระน่ารู้เต็มๆ
แล้วก็ขอบคุณน้องเบสนะฮะ วันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ